สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บลูเบลบู โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาน้องปุกปุยออกมาดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ถึงบ้านก็เริ่มมืดแล้วนี่ก็แต่งตัวเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ต้องพูดเบาๆนะคะเพราะว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะกลัวนะคะทุกคนได้ยินเสียงเบลไหมคะถ้าเบลพูดประมาณนี้ ประกอบกรงโอ้โหเป็นการประกอบกรงที่แบบเบาที่สุดตั้งแต่ที่เบลเคยประกอบกรงมาเราจะมาแกล้งกันนะคะ ต้องทำเสียงเบาๆนะ
โอ้ผมออกมาเสนอหน้าแล้ว
ใช้คำว่าเสนอหน้ากับน้อง
ไม่คำว่าอะไรโผล่หน้าออกมา
แหลนหน้า
<laughs>
ไม่ต้องเบามากหรอกไม่งั้นนะถ้าเราเบาแบบนี้มันก็ไม่ดีนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีใช่เพราะว่าคนที่จะมีโอกาสเลี้ยงเม่นยักษ์เนี่ยคงน้อยเนาะเบลเปรียบเทียบกับกระต่ายเลยใครมานั่งทำแบบนี้นะคะแล้วแบบเฮ้ยกลัวกระต่ายตกใจกลัวกระต่ายเครียดนะคะอย่าไปซีเรียสค่ะเราต้องเลี้ยงให้ปกติเนาะแต่ไม่ใช่ตะโกนดังหรืออะไรนะคะก็เอาเสียงแบบปกตินี่แหละให้เขาชินนะคะเพราะไม่งั้นน่ะเขาจะชินกับเลเวลเบาๆของเราแล้วพอเราพูดดังเนี่ยหรือแบบเสียงฟ้าผ่าหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยเขาจะตกใจแล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตได้เลยนะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าปกติไปเลยค่ะแต่ว่าไม่ต้องไปแกล้งเขานะโอ้กรงเล็กมาก
ไม่ดีต่อเขา
พี่เบลซื้อกรงเล็กขนาดนี้เนี่ย โอเค
ซุปพยายามจะเข้ามามาก
เข้าไม่ได้หรอกรู้ป่ะ
อืม
จึ๊บ จึ๊บโอเค
คลิปนี้คือคลิปอะไรเนี่ย
ประกอบกรง
ไม่ใช่คลิปป้อนนม จะป้อนนมกัน โอเค ได้ละ100%
เอาเข้าไปนะครับ ขยับมีที่เดินจะได้แบบเดินได้เนาะโอเคมาปุ้ยขามา เดี๋ยวโอเคโอเคน้องกลัวพี่รู้ใช่ไหมคะปุกปุยน่ารักจังเลยดูดิหูหอบแรงเลยอ่ะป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 ่ะ พี่อุ้มมา พี่เบลอุ้มเขาบอกให้อุ้มช้อนแบบนี้มาเลย ถ้าอุ้มแบบอุ้มแบบนี้ดีกว่า โอเค โอเคค่ะตอนนี้ก็ได้น้ำร้อนมา <laughs> ไม่ใช่น้ำอุ่นนะทุกคนตอนนี้คือน้ำร้อนเลยนะคะแต่ว่าโอเคก็ดีเป็นตัวอย่างที่ดีตอนนี้คือแบบร้อนเลยนะคะดังนั้นวิธีการก็คือเอาถ้วยอีกหนึ่งใบนะคะมาแบ่งน้ำนะแบ่งอย่างนี้นะคะ พอน้ำมันน้อยลงอ่ะทุกคนมันก็จะหายร้อนเร็วขึ้นนะคะ โอเค โอเคเนาะแล้วก็กะด้วยสายตานะคะเบลคิดว่า ประมาณไหนดี ประมาณ นี้แหละคนให้เข้ากันเชื่อไหมว่าอันเนี้ยเยอะเยอะไปแต่ว่าอย่าให้เยอะจนเกินไปนะคะก็ประมาณนั้นอะเต็มที่ยังกินไม่ได้นะคะต้องเอามาหยด เวลาหยดเนี่ยให้หยดในจุดที่เราอ่อนแอนะคะอย่างเช่นตรงนี้นะคะมันจะไวต่อการสัมผัสเรา ได้ละถ้ารู้สึกว่าร้อนเนี่ยให้พอก่อนเนาะให้แบบว่าเอ้ยหยดไม่รู้สึกร้อนอ่ะก็ได้อะไรเงี้ยค่ะงั้นพี่เบลไม่กลัวหนูแล้วนะ พี่เบลไม่กลัวหนูแล้วนะอ่ะ มา เห็นไหมนี่เห็นไหม เป็นท่าที่ทุเรศมากเลยตอนเนี้ย โอเคไหมได้ไหม กินใช่ไหม มันก็กินอยู่นี่ไงกินนะเห็นไหม กินแล้ว ขึ้นนะ ไม่ทันใจปุ๋ยเลยใช่ไหม
เรากินเร็ว
กินเร็ว พี่เบลป้อนช้าเอง
เนี่ยป้อนช้าจริง
จับจังหวะน้องให้ได้ว่าแบบยังไงเขาถึงจะกินเนี่ยเห็นไหมมันจะมีจังหวะของเขาอยู่ไงไม่ใช่ว่าเขาจะไม่กินแต่ว่าเราไม่คุ้นเคย โอเคแป๊บหนึ่งรอเขาก่อน ปุกจะลงเหรอคะหรือไงปุกจะเอาอะไรคะ
สั่นหางอย่าเลย
แต่ถ้าหนูจะกินก็กิน แต่ถ้าไม่กินพี่เบลไม่บังคับอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เบลป้อนใหม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเดี๋ยวคือเราต้องป้อนทั้งหมด 3-4 มื้อนะคะแต่ตอนนี้เบลกะว่าถ้าปุกปุยกินน้อยเนี่ยเบลจะป้อนทั้งหมด4มื้อนะคะก็คือเราจะป้อนตอนตื่นมาก็คือประมาณ6 โมงเช้าถึง7 โมงเช้าเนาะแล้วป้อนอีกทีประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็ก่อนนอนประมาณนี้นะคะประมาณ4มื้อแบบนี้ กิน โอเค
อืม
เอาจริงๆยิ่งสัตว์เนี่ยยิ่งเด็กเท่าไหร่เนี่ยเราต้องมีเวลาให้เขาเราต้องใจเย็นๆกับเขามากๆเลยนะคะถ้าเราแบบไม่กินใช่ไหมไม่กินก็ไม่ต้องกินอะไรเงี้ยเห็นไหมถ้าเราไม่ลองไม่ลองไม่ลองเนี่ยหรือไปบังคับเขามากๆเนี่ยเพื่อเร่งให้เขากินเนี่ยเขาก็จะแบบ เอาละเครียดและอะไรเงี้ยคือสัตว์เด็กถึงมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าปกติไงกินไหม เหมือนปลุกอยากลงอ่ะ เข้าใจพี่เขาแหละว่าทำไมต้องป้อนเร็วหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่กิน โอเค
ครับไม่ครับ
มานี่ก่อนเด็กมานี่ก่อนมาเร็วมาอื้อก่อนเร็วมาอื้อก่อนมาโอ้มาอื้อก่อนนะ เวลาอึนะคะก็ชุบน้ำอุ่นนะคะก็คือเอาทิชชู่นะคะหรือผ้าสีขาวๆเลยก็ได้นะคะชุบน้ำอุ่นนะคะแล้วก็แปะไปที่ก้นเขาเลยนะโอเคโอเคไม่ต้องกลัวมานี่มานี่ก่อนมามาเร็วมาเร็วปลุกมาปลุกมาโอเค โอเคอย่างนี้โอเค ได้ละนี่อย่างนี้ เห็นไหม ฉี่แล้ว
ก็คอยช่วยเขาเนาะเหมือนตัวอื่นเนาะ
ง่ายเห็นไหมฉี่แล้ว
เรียบร้อย
เห็นไหมคะ
เห็นแล้ว
เหลืองๆนะคะฉี่แล้วโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย